ครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เป็นวันซุปเปอร์มูนครับ ตรงกับ วันลอยกระทงพอดีเลยครับ วันนี้ ดวงจันทร์จะมีขนาดใหญ่นะครับ ในรอบ หกสิบแปด ปีนะครับ แต่วันนี้ใครไม่ได้ดูนะ ถือว่า พลาดโอกาสในชีวิตนะครับ มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้หนูเออเคมาดูอะไรครับ
มูลพระจันทร์นั่นดู
เหรอ
อืม
สวัสดีครับ
แต่วันลอยกระทงไม่เคยเห็นแบบนั้นสว่างนะ แต่วันนี้สว่างแกเห็นชัดๆเลย วันนี้อ่ะ
โอ้โหนี่ไง
โอ้โห
ดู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 ในรูปสิ ฮะน้อง จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า
โอเค เรื่อง เรา
ช้างกำพร้า ทองข้าขี่ขอเก้าอี้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งน้องข้านอนขอละครน้องข้าดูขอยายชู ข้าเถิด ขอยายเกิด มาเลี้ยงข้าเอ่ย
เออ
เป็ดมองอะไรครับ
ตอนนี้คุณอาอยู่ที่ไหนกันครับ อย่าลืมครับอย่าลืม อย่าลืม อืม
ไหนครับอืมขออะไรจากพระจันทร์นี้ครับ
ของเล่นไงขาย เค เอฟ ซี